ขึ้นชื่อรายการแฟนแฟนขนานนามให้ บ่าวผือดีใจ พาไปสู่หมองสุขี
สวัสดีพี่น้อง ป้องปายครับมื้อนี้ บ่าวผือสิ พาพี่น้องเฮามาปลูก ไผ่เลี้ยง ไผ่เลี้ยงสามฤดูเขาว่า นี่ไผ่กินหน่อ มื้อนี้ วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ทำเกษตรผสมผสาน ทำเกษตรทำง่ายๆครับ มื้อนี้สิปลูกไผ่ ไผ่เลี้ยงครับสามฤดูครับมื้อนี้ มาแล้ว ตอนนี้ ตอนนี้บ่าวผือ ถาก ดายหญ้าไว้แล้วน้อยนึง นะครับเดี๋ยวสิดายหญ้าออกให้กว้างๆจักหน่อย เพื่อบ่ให้หญ้ามันมา เฮ็ดให้เหงาไผ่หกนะครับบ่แย่งอาหารพร้อม ถากได้แล้วน้อยนึงครับ นี้เราทำ เกษตรอินทรีย์นะครับ เราจะไม่ ใช้เคมีในการกำจัดหญ้า เราสิปล่อยให้มัน หญ้ามันคลุมดินจังซี่แหละครับ เพราะว่าเป้าหมายเราต้องการ ทำเกษตรอินทรีย์ อ่า ตอนนี้ ได้หญ้าออกแล้วเป็นเวิ้งกว้างน้อยนึงครับเดี๋ยวสิขุดหลุมหมุน ครับต้นพันธุ์ซื้อมาต้นละ ต้นละร้อยครับนี่ น่าจะเป็นกิ่งมันครับตอนกิ่ง ตัวนี้สร้างหมุน นี่ มันก็จะเป็นต้นต้นยาง นี่ต้นสัก สูงละ ท้ายทำมื้อนี้สิบสามตุลาคมนะครับ เพื่อน้อมรำลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับพ่อหลวงของแผ่นดิน ต้นสักครับ อ่ะ เดี๋ยวเราสิขุดหม้องนี้ครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าวัดระยะ กอไผ่กอนั้น หนึ่งสองสามประมาณสามเมตรสามสี่เมตรแล้วนี่ ต้นไม้สูงกันไป ตัวนั้นระยะห่างรัศมีตัวนี้มันสิพอดีครับ แต่ว่าบ่ได้เป็นแถวเป็นแนวครับแต่ว่า ดูลักษณะเผื่อมันจะคุมกันมา คุมกันมามันก็สิบ่ บ่แน่นจนเกินไปนี่ก็เลยเลือกหม้องนี้ครับมันว่างพอดี เขาบอกว่าขุด หลุมปลูกไผ่นี่ตามทฤษฎี สามสิบ สามสิบครับ เอา เสือตามทฤษฎีครับพี่น้อง แต่ว่าไผ่นี่ปลูกง่ายครับ ปลูกจังไดก็ติดบ่ตาย บ่ต้องใส่หยังห้องครับพี่น้องขุดซื่อๆที่บ่าวผือปลูกมานี่ ขุดบ่เลิกซ้ำน้อยเดียว บ่ตาย แต่ว่าหน้าฝนตอนนี้มัน สิบสามตุลานี่มันสิปลายฝนแล้ว มันสิเข้าหนาวแล้ว แต่ว่าที่ปลูกนี่เพราะว่า เอามาเป็นต้นทดลองแล้วก็ เราสิให้น้ำเขา จังใดก็รอดครับ เดี๋ยวเราสิปลูก ขุดแล้ว นี่ครับหลุมครับ เรี <coughs> ยบร้อย อ่า อันนี้ อันนี้ ไผ่เลี้ยงครับ อืม เดี๋ยวเขาจะเอาลงหลุม จึง นี่ครับพี่น้อง ไผ่เลี้ยงหวาน จากหวานบ่หวานหรอกว่าตัวนี้มันมี ไส้ยังไงอยู่น้อยๆแต่ว่าบ่หลายหรอก แต่ว่า ปลูกไผ่ บงหวานเพชรน้ำผึ้งมันจังค่อยบ่มีไซยาไนด์ นี่ครับ ถุงดำนี่ ปกติถ้ามีกรรไกรก็ต้องใส่กรรไกรตัดแต่บ่มีเราก็ฉีกเอา อันนี้เมียตุ่มมันแตก มันว่าถ้ามัน มันซ้ำไปโดนนี่หากมันสิแน่นครับมันสิบ่คุเวลาเขาดึงออกสิ นั่นแสดงว่าเขาช้ำไปโดนมา โอ้หากมันครับ นี่ นี่ครับ ลงเลย ทฤษฎี เท่าที่ฟังมาครับพี่น้อง สีเอียงสีตรง คิดว่าแล้วแต่ ตามใจชอบครับมีค่าคิดว่าบ่มีค่าแตกต่างกันหลายครับ แต่ว่าบ่าวผือสิเลือกตรงๆครับ มันจะได้งามเลยทีเดียวนะ นี่ครับพี่น้อง แล้วเราก็เอาดินกลบเข้าไป นี่ครับ ไผ่เลี้ยงสามฤดู เรียบร้อย ซื้อมาต้นละ หนึ่งร้อยบาท เป็นการ ตอนกิ่งนะนี่ ครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะเอา ขั้นตอนสุดท้ายเอา ฟางมาคลุม ฟางมาคลุม น้ำลด จบ ครับ
ติดตามคอมเมนต์ให้ทีอยู่ดีกินดีเด้อพี่น้องเฮา บ่าวผือพาเลาะ
ฟางมาแล้วครับพี่น้อง
คักเนาะ คักเนาะ
ครบเลย เป็นอันเสร็จครับพี่น้อง ในการปลูกไผ่ ไม่ว่าจะไผ่ยังก็ตามสร้างครับ ฟางคลุม นะแล้วก็ น้ำลด เป็นอันจบ นะครับ รอแต่ อ่ามันจะแทงหนอ นะครับ แต่ว่านี่เป็นการทดลองปลูกครับ ไผ่เลี้ยงครับสามฤดู ครับในสวนผสมผสานของบ่าวผือเองครับ คลิปนี้ น้องชื่นชอบฝากกดติดตามกดให้กำลังใจบ่าวผือพาเลาะครับ คลิปหน้าสิไปทางใดนั่น นำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากพี่น้องเฮาฝากกดติดตามครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อาหารอาชีพมากมีบันทึกสิ่งดีให้พี่น้องเบิ่ง